เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไป ลงทะเลกัน นี่วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ ได้ครับได้ ไม่ยากหรอกเคยพายเรืออยู่ ปกติพายเรือก็พายเดียวอ่ะ อันนี้นะครับก็พี่ฝนจะมาสาธิตนะครับ การเล่นSUP Board นะครับเดี๋ยวเราจะมาให้พี่ฝนแนะนำนะครับ
เริ่มนะคะ
ก็คือ
ใส่ข้อขาเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ใส่ข้อขา ครับ
จริงๆแล้วมันตรงนี้มันจะต้องอยู่ที่
ต้องใส่ก่อน
นะคะ แล้วเวลาลากบอร์ดขึ้นน่ะ
ครับ
ง่ายๆของเราก็คือ โทษ
ไม่เป็นไรครับอะไรกันมาให้
วิธีการลากบอร์ดขึ้น อันนี้คือออกสูงแล้ว
ครับ
ปึ๊บ
อ๋อใส่ข้อขาแล้ว
beginner
beginner ก็คือพายก่อน
พายก่อน
เกี่ยวกับเรื่องของคลื่นการสวนคลื่นการเฉียงคลื่นใช้แบบไหนครับ
พยายามให้หน้าปะทะ
ปะทะคลื่น
ให้น้อยที่สุด
น้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ก็คือเนี่ยก็คือหน้า น้อยที่สุดก็คือปะทะคลื่น
อืม
พอเราเอาแล้วแหละ ว่าเราจะขึ้นแล้วแหละ
ครับ
ขึ้นปั๊บ หน้าปะทะคลื่น
ครับ
เริ่มอาจจะไม่ชอบ
ครับ
ถ้าเริ่มเนี่ยผมว่าถ้าจะเริ่มให้ไปเริ่ม ที่ลึกหน่อยเพราะว่าสังเกตจากคลื่นนะคะถ้าเราไปเริ่มที่ลึกหน่อยคลื่นมันจะไม่มี
อืม ครับ
ที่คลื่นจะขึ้นเยอะ
แล้วก็พายใช่ไหมสวนคลื่นเลยเหรอครับ <laughs> อืม เลี้ยว ครับ อ๋อไปข้างหน้า
อยากเล่นเซิร์ฟ ถ้าเวลาเราเล่นเซิร์ฟเราเพิ่ม step ข้างหลัง
ครับอืม แต่
นี้เป็น flexible
ได้
ขึ้น
<laughs> อืม อ๋อเป็นไอ้เซิร์ฟ
แล้วก็ดูว่าคลื่นลูกไหนพี่จะเหมาะจะขึ้นแล้วแหละ ผลว่าไปขึ้นไกลๆมันจะโอกว่า ยืนตรงกลางก่อนอย่ามือเฉียน ไม่ กลาง กลาง <laughs> ตรงกลางตรงกลางที่ปุ่มให้ค่อมปุ่มนั้นอ่ะ
ขอ surf ก่อน
surf ไม่อย่ายืน
เอาขาหน้าขาหลังตรงไหนครับ
ยืนระหว่างตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้กับตรงนี้
ตรงนี้อ๋อตรงกลางขวางนี่เลยเหรอครับ
ใช่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดจะ surf หรือว่าไอ้นั่นเราค่อยยืนเอียง
ครับ โอเค
ไม้พายจับผิด ไม้พายจับตรงหัว จับหัว yes จับหัว ใช่จับหัวไม้พายทุกครั้งพอเปลี่ยนมือ ช้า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  yes ขาตรง ใช่ กวาดกว้างๆพี่ไก่ต้อง ก๊อบ ผิดต้องเปลี่ยนมือ ใช่ ฮะเปลี่ยนมือ อันนี้ผิดเปลี่ยนมือ ขอถ่ายวิดีโอพี่ดีกว่า ไปเลย ฮึบ ฮึบให้เป็นจังหวะ หา balance เอง คลื่นดี ก็ผ่านหนึ่ง
ถ้าโต้คลื่นง่ายแต่ว่าพอตอนกลับมาเราไม่เห็นคลื่นเราเกรงขาไม่ทันแต่ถ้าโต้นี่ง่ายเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าคลื่นของชุมพรมันมาถี่ถ้าเป็นคลื่นของภูเก็ตมันจะมาเป็นลูกสวยมากลูกหนึ่งไอ้นี่พอเวลาเรากลับทีนึง
ครับ ครับ
มันมาอีกแล้วมันกลับทีมันมาอีกแล้ว
แต่ว่าถ้าสวนคลื่นน่ะเรามา